มาสำรวจความ เสียหาย ฝนตกลมแรงเมื่อคืนนะครับ สวนพุทรา เสียหายหลายต้นนะ ต้นนี้เรียบร้อย ลมนะครับ ท่านผู้ชม อีกต้นหนึ่ง พุทรากำลังติดลูกเลยครับเนี่ย ไม่รู้จะร่วงหรือเปล่าเนี่ย กำลังติดลูกครับ ลมแรงครับลมแรง ตัวนี้เป็นต้นที่ ทาบกิ่งพันธุ์แล้วด้วย นะฮะ เสียหายฮะไม่แน่ใจว่า ลูกที่ติดนี่ จะร่วงไหมเสียหายไหมเนี่ย อันนี้ นะ1 2 3 3ต้นนะ กำลังออกลูกเลยครับกำลังติดลูกเลย นะลูกดกซะด้วย กระทบแน่นอนครับกระทบแน่นอนนะ ถ้า โค่นล้มอย่างเงี้ยกระทบแน่นอนครับระบบราก เนี่ยลูกกำลังสวยเลย ฝนตกพายุแรงครับเมื่อคืนครับ ไฟดับตั้งแต่ ทุ่มกว่า ยันตอนนี้ 6 โมงเช้านี่ยัง ไฟยังไม่มาเลยฮะ ไม่ได้ค้ำนะฮะไม่ได้ค้ำนะค้ำไม่แน่นอนนะฮะ ไม่ได้ค้ำให้มั่นคงนะครับ เจอลมมาเอาไม่อยู่ ดีต้นเขากิ่งก้านสาขาก็เยอะ กิ่งเยอะ นะกำลังติดลูกเลยอย่างสวยเลยฮะ หลายต้นนะครับไล่ต้นเลย ต้นนี้ต้น พุทรากำลังติดลูกครับติดลูกนะออกดอกแล้วก็กำลังติดลูก เพิ่งจะเริ่มฤดูกาลครับพฤษภา นะยัง อีกเยอะ ยังอีกนานครับฤดูฝนเพราะฉะนั้นความเสี่ยงตรงนี้ ยังมีต่อเนื่อง อีกต้นหนึ่ง พุทรากำลังออกดอกนะติดผลอย่างดีเลยครับ โอ้ต้นนี้ กู้ไม่คืนนะครับ ต้นนี้กู้ไม่ได้ อะ ถ้าอย่างเงี้ยกู้ไม่ได้ นะฉีก ต้นฉีกเลยครับ นะออก กำลังติดลูกเลย กำลังติดลูกแล้วครับ นะต้นฉีกอย่างเงี้ย ไม่น่าจะกู้คืนได้ กำลังติดลูกเลยยังเยอะเลย ก็ต้องระวังครับเพื่อนๆนะ ถ้า ช่วงนี้เข้าฤดูฝน เพราะฉะนั้นต้อง พยายามค้ำกิ่ง นะให้ดีนะฮะให้มั่นคงนะครับถ้าพุทราต้นยังเล็กอยู่ ทำให้ ต้นลำต้นเขาโค่นล้มได้นะฮะเวลาเจอพายุฝนตกหนักๆนะฮะ นะ อันนี้กำลังติดลูกเลยครับ เดี๋ยวดูต้นต่อไปฮะเดี๋ยวเดินสำรวจให้ทั่วกัน ตัวนี้ ฉีกไหมเดี๋ยวดูก่อน นอนราบกับพื้นเลย อันนี้ไม่เป็นไรครับแต่ว่ารู้สึกกิ่งจะโน้มลงกับพื้นนะฮะ โคนอ๋อ ตรงโคนนะฮะ โคนต้น นะมีการโค่นล้มนะฮะ กิ่งเยอะฮะกิ่งเยอะ กิ่งเข้าหนาน้ำหนักเยอะ แล้วดินฝนตกมาดินเขาหล่ม นะทำให้ ลำต้น โค่นล้มได้นะฮะ แต่ถ้าขนาดนี้ก็น่าจะ กู้คืนได้ ถือว่าไม่ล้มร้ายแรงนะครับ พุทรากำลังติดลูกนะฮะกำลังติดลูก ออกลูกออกดอก ออกผล นะ เดี๋ยวดูว่าจะกระทบกับพวก ลูกที่ติดหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าบางต้นที่เขา โค่น มากๆเนี่ย รากอาจจะขาดได้นะฮะ แล้วทำให้ กระทบกับ การเจริญเติบโตของ ผลที่ก็ติดนะฮะ กำลังออกดอกเยอะแล้วครับ ออกดอกติดผลเยอะเลย นะแต่ก็มาเจอพายุฝนซะก่อน ดูต้นนี้ ต้นนี้ โคนต้นก็โยกครับโคนต้นก็โยก ดินเขาหล่มมาก นะ หลังจากนี้ต้องหาอะไรค้ำนะต้น ไว้ดีๆแล้วครับ ไว้ใจไม่ได้ เพราะเพิ่งจะเริ่มฤดูฝนนะครับยัง อีกยาวเลยฮะฤดูฝน เพิ่งจะเริ่มพฤษภา อันนี้ก็ เอียงกับพื้น กระทบหลายต้นครับ โดยเฉพาะที่ต้นที่เขามีกิ่งที่มันแผ่ กว้างเยอะๆ กำลังติดลูกเลยครับกำลังติดลูกเลยกำลังเริ่มติดลูกนะออกดอกตามมาเรื่อยกำลังเริ่มติดลูก แต่ก็มาเจอผลกระทบจากฝนฟ้าอากาศอีกรอบหนึ่งนะฮะ อาจจะมีผลกระทบถึง ลูกที่ติดแล้วนะ อาจจะร่วงนะเนื่องจาก รากอาจจะมีได้รับการกระทบกระเทือน หรือฉีกขาดนะฮะ เพราะมีการโค่นล้มเอียงอย่างเงี้ยนะ ครับขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยว ทางสวนจะมาจัดการเรื่องการค้ำยันนะฮะ ครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ติดตามการอัปเดต งานสวนพุทราในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ